สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวคอนโดใหม่ใจกลางบ้านค่ะ เด็กๆที่บ้านชอบกันใหญ่ ที่นิ่งๆนี่คือนอนนะคะ ในตัวคอนโดนะคะจะมีโดมใส ให้นะคะ2โดมค่ะ ซึ่ง ให้ลองให้น้องแมวนอนนะคะ ตัวที่ชอบที่สุดก็คือจะเป็นน้องแซลมอนนะคะ น้องชอบมากค่ะ
แซลมอนชอบมากครับ นอนสบายเลย
ลองอุ้มน้องตัวอื่นๆขึ้น น้องก็กระโดดลงมาค่ะ เหมือนน้องจะนอนไม่เป็น จะมีลูกบอลห้อยให้ด้วยนะคะ แต่ว่าหายไปแล้วค่ะ หายไปอย่างไวค่ะ ส่วนน้องคอฟฟี่นะคะ สุดหล่อของบ้านค่ะ น้องจะชอบขึ้นไป บนหลังตู้เสื้อผ้านะคะ
ผมชอบอยู่ข้างบนครับ
ในคอนโดนะคะจะมีบ้านให้1หลังค่ะ ลูกสาวจะชอบเข้าไปอยู่นะคะ คุกกี้ค่ะ ก็จะชอบแย่งกันเข้าบ้านนะคะ กับลูกชายคนโตชื่อมูมิค่ะ จะมีเสาลับเล็บแมวไว้ให้น้องแมวไว้ฝนเล็บด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะมีบันไดให้น้องแมวไว้ปีนป่ายด้วยค่ะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ เด็กๆชอบ วัสดุก็ดูแข็งแรงดีค่ะ ลูกสาวชอบหลับปุ๋ยเลย เผื่อใครสนใจนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดพิกัดร้านไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ